กล้องนิดนึง
คล้ายๆวีล็อกได้ไหม
มีแล้วเลยเหรอ
ลองดูลองหลายๆแบบรสชาติ
มีแล้วเขาพูดยังไงกันนะ ไปเลยวันนี้เราจะพาไปดูรีวิว Nissan Note วันนี้เรากำลังขับรถออกมาข้างนอก โอ้โห รถเดียวมาก
โคตรปลอม
เบาะนุ่มนิ่มมากเลยไหนขอปรับเอียงหน่อยสิมันปรับตรงไหนวะเนี่ยเออนั่งสบายนั่งสบายกว้างอยู่นะจะว่าไปอ่ะ
ข้างหลังก็
ข้างหลังกว้างใช่ไหม เป็น Eco Car ที่แบบคุ้มมาก ถ้าใครที่ชอบปาร์ตี้เพื่อนเยอะๆ มีครอบครัว มีลูก มีผัว มีแบบว่า ต้องการการเดินทางที่แบบหลายคนไป ชอบขนของ ชอบช้อปปิ้ง ประหยัดด้วย เดี๋ยวมาดูว่าจะประหยัดน้ำมันขนาดไหน นี่กวดกับอะไรวะ บีโอ แซงเลยแซงเลยบอกแล้ว
มา
รถแรงคันเนี้ยแซงเลยเมื่อกี้ อันนี้ใครเนี่ย นี่เชฟโรเล็ตโหจับจอกเดี๋ยวแซงให้ดู
ดีนะไม่เคยแบบนี้
อ้าวมันจะแซง แซงมัน เออ มันแบบว่าเก๋มากแบบมันชาร์จแบตแล้วสายมันห้อยออกมาได้ด้วยอ่ะ คือดีนี่คือขับนิ่มมากเลยอ่ะ ไม่รู้สึกเลยว่านั่งรถอยู่นึกว่าลอยได้ โหนี่120แล้วเนี่ย สุดยอดไปเลยครับ มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะพาไปรีวิวรถแล้วเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับหนิงอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถ Eco Car นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่เจ้า Nissan Note ค่ะ หนิงขออนุญาตเจาะลึกไปทีละ step นะคะ step แรกเลยคือการแนะนำตัวของเขานะคะ จะบอกว่าเขาเนี่ยเปิดตัวมากับคอนเซปต์ Nissan Intelligent Mobility นะคะ ความชาญฉลาดอัจฉริยะครั้งแรกที่นำมาลงใน Eco Car แบบนี้ค่ะนะคะ ก็จะมีความสปอร์ต ความหรูหราในระดับ แล้วก็ลงในเรื่องของระบบ Intelligent ในหลายๆ body นะคะ หลายๆ ส่วนของตัวรถนั่นเองค่ะนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของรูปโฉมถูกใจวัยรุ่นมากขึ้น เอาอกเอาใจ กลุ่มคนที่เรียกได้ว่าเป็นวัยรุ่นมากขึ้น เพราะว่ามากับดีไซน์ของกระจังหน้าและคอนโซลหน้าที่ดูสปอร์ตนะคะ มีมิติแล้วก็ยังได้ฟังก์ชันนะคะในเรื่องของทั้งโปรเจคเตอร์เนาะได้ในเรื่องของระบบส่องสว่างที่จัดเต็มมากเลยค่ะนี่นะคะ เปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันเลยนะ กับเครื่อง 1.2 ของเขานะคะ ถือว่าเครื่องยนต์เนี่ยใช้กำลังประหยัดเลยนะคะ สมความเป็น Eco Car มาก แต่เจ้าคันนี้ดูเลยใหม่มาก เครื่องยนต์ใหม่มาก รถปี 2018 บอกแล้วว่าคุณภาพและคุณภาพนี่ยอดเยี่ยมมากเลย เครื่อง 1.2 แบบนี้ค่ะ ที่มีอัตราเร่งแรงบิดเนี่ยสูงถึง 106 นิวตันนะคะ ในรอบความเร็วประมาณ 4,400 นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ เขาให้แรงม้าถึง 76 แรงม้าเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกแล้วว่าเขาตอบโจทย์กับเรื่องการใช้งานในเมืองรถของคนที่ชอบความประหยัดค่ะ เป็น Eco Car ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ และจุดเด่นของเจ้าคันนี้นะคะ คือการพับเบาะนั่นเองค่ะ เห็นถึงความกว้างไปเลย นี่เลยค่ะ กว้างมากจริงๆเนาะไม่ว่าจะเก็บของ turn ของต่างๆนะคะ นี่คือจุดเด่นของ Eco Car อย่าง Nissan Note นั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลย เดี๋ยวเราจะมาดูภายในนะคะ ว่าภายในเจ้าคันนี้น่าสนใจยังไงบ้าง เจ้าคันนี้นะคะจะบอกว่ามากับฟังก์ชันทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่มีมิติมากแล้วก็ดูกว้าง ดูสปอร์ตทันสมัยนะคะพวงมาลัยเป็น 3 ก้านนะคะแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว หน้าปัดเรือนไมล์แบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็มีจอ MID แสดงผลเล็กๆอยู่ทางด้านนี้เนาะเพิ่มความคลาสสิกด้วยแอร์ดีไซน์ทรงกลมค่ะนะคะ ที่มีข้อดีเลยคือเขามีช่องลมที่ใหญ่นะคะ จะบอกว่าเย็นสบายมากได้รับความเย็นอย่างเต็มที่แม้จะเปิดแอร์เบาๆนั่นเองส่วนแอร์ดีไซน์ทรงกลมวันนี้จะเป็นดีไซน์คลาสสิกของ Nissan อยู่แล้วนะคะ มากับความเป็นจอ MID แสดงผลมอนิเตอร์เรื่องของความเย็นแล้วก็พัดลมเนาะก็ถือว่าดีไซน์ค่อนข้างลงตัวคือรับกับคอนโซลกลางพอดีเลยนะคะ มากับหน้าจอ MID นะคะ ดีไซน์สวยงามเนาะแล้วก็มีปุ่มกดนะคะที่ฟังก์ชันเรียบง่ายค่ะ รองรับได้แทบทุกฟีเจอร์เลย นั่นก็คือ Disc นะคะ FM AM ตัว Radio เนาะนะคะ แล้วก็media ต่างๆเนาะ USB AUX นะคะ iPod เนี่ย connect ได้ทั้งหมดเลย รองรับได้ทั้งหมดเลย เกียร์รุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะคะ คือมันเหมาะกับตัวไซส์ของ body ของเครื่องยนต์ตัวไซส์ของรถมาก เพราะมันเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ได้ดีเลย เนื่องจากเขาเป็นเกียร์นะคะ CVT แต่ว่าเป็น Xtronic CVT ค่ะนะคะ สมรรถนะการขับขี่จะ smooth ขึ้นนะคะอย่างที่เราเห็นเลยว่าเราขับมานี่นะ คือแบบมันนุ่มนิ่มนั่งสบาย มันแบบไม่รู้สึกถึงรอยต่อเวลาที่แบบว่าเราเข้าเกียร์เลย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เกียร์ระบบนี้จะค่อนข้างทนทานเนาะทนทานต่อการใช้งานเนาะมีปัญหาเรื่องของการใช้งานน้อยค่ะนะคะ สรุปโดยรวมของภายในคันนี้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์และลงตัวอยู่กับทั้งคนรักครอบครัวนะคะ คือสามารถเป็นรถครอบครัวขนาดมินิมอลขนาดเล็กๆให้กับคุณได้ หรือว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่คนที่ยังมีรถคันแรก ผ่อนเบาๆ ผ่อนไม่แพง 4-5 พันนะคะ แต่ได้รถที่หนึ่งเลยนะประหยัดน้ำมันนะคะ อัตราเร่งดีนะคะแล้วก็ได้เรื่องของความกว้างของห้องโดยสารแบบนี้ บอกเลยว่ากว้างมากจริงๆนะถือว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นะคะเหมาะมากกับใครที่ชอบเดินทางชอบขนสัมภาระนะคะ แต่ต้องการรถประหยัดประหยัดนะคะ แล้วจริงๆแล้วนะเขาตอบโจทย์กับทุกวัยเลยไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษานะคะ หรือว่าคุณจะเป็นคนที่แบบเพิ่งจบมาแล้วเริ่มต้นทำงาน หรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ที่แบบหารถขับรถไปส่งน้องๆลูกๆเนาะไปโรงเรียนไปแจกกับข้าวแจกตลาด หรือว่าแม้กระทั่งให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราอีกทีหนึ่งเขาก็อาจจะไม่ได้ต้องการรถที่แบบฟีเจอร์อลังการอะไรถูกไหมเพราะบางทีเราทำอะไรไม่ถูกใช้อะไรไม่เป็นเราก็จะงง นี่คือความเรียบง่ายที่ลงตัว
พูดถึงคือ การนั่ง
feel การนั่งคือแบบนั่งสบายมากรู้สึกแบบมันกว้างแล้วก็ให้พื้นที่แบบเราเป็นผู้หญิงที่สัมภาระเยอะของเยอะนะมีช่องเก็บของมีอะไรต่างๆขออนุญาตจับกล้องนิดนึง กล้องนิดนึง
เหี้ย
เรียบร้อยอันนี้ลูมิกใช่ปะ
เออ
ลูมิกเกือบปิวอ่ะท่านผู้ชม บอกแล้วว่าอย่าให้สาดโค้งคือมันแบบ การนั่งเนี่ยนะหนึ่งเลยนะนั่งสบายมากคือของเนี่ยให้พื้นที่แบบให้พื้นที่ในการวางขาเหยียดขานั่งสบายใช่ปะเก็บของได้เยอะมีช่องหลายช่องนะพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยก็มีช่องให้เราวางของได้เยอะแยะเลยเนาะรวมถึงข้างหลังเองก็กว้างชอบในความที่ข้างหลังกว้างเวลาที่เราขนเพื่อนขนแบบ ใครมาอย่างเงี้ยก็สามารถได้อย่างเต็มที่นั่งได้หลายคนนะคะนอกจากนี้นะชอบในความที่มันเป็นรถ Eco Car น่ะรถประหยัดประหยัดรถที่มันต้องไซส์เล็กๆแต่คันนี้มันไม่เล็กไงนะคะแล้วก็ฟีเจอร์ด้านหน้าค่อนข้างให้ความแบบเรียบง่ายคือเรียบแต่ว่าครบถ้วนนะคุณจะเอาฟีเจอร์อะไรล่ะฟังก์ชันการขับขี่นะจะเอาเรื่องของความ intelligent นะคะก็มีให้หรือว่าจะเป็นพวกระบบความปลอดภัยเนาะดีไซน์สปอร์ตหรูหรานะคะเพิ่มความคลาสสิกด้วยช่องแอร์ทรงกลมแล้วก็เย็นเย็นเนี่ยนะแอร์เย็นมากนะคะได้หมดเลย
เขาโค้งแรงๆนะ
นะคะเขาคงอู้หู ตายได้ตายได้ตายได้ โอ้โหบอกเลยว่า สาดโค้งสนุกมาก สาดโค้งสนุกมากนะคือเข้าโค้งแบบว่านิ่งนะไม่โคลงชอบในความไม่โคลงด้วยอันนี้เป็นข้อดีคือแบบเข้าโค้งมันไม่โคลงอ่ะมันดูแบบหนึบเกาะถนนเข้าโค้งสนุกนะคะเป็นอีกหนึ่งคันดีๆที่อยากบอกต่อแล้วราคานี่คือมันถูกมากนะคะ300,000 กว่าป้ายแดงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 5 กว่าๆเกือบเกือบ6เนาะ5กว่าเกือบ6นี่ save ไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ save ไปเกือบครึ่งหลายแสนอยู่ค่ะ กับใครที่อยากได้รถที่ผ่อนเบาๆ 4-5 พันรถ Eco Car ดีเซลประหยัดกันทั้งเดือนนะจ๊ะ แล้วมาติดตามว่าสำหรับคลิปวิดีโอหน้าหนิงจะพารีวิวไหนกันต่ออีกบ้างนะคะใน EP ต่อไปนะคะและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ ก็เขิน ไม่เคยมีกล้องมาจับหน้าเลยโอ้บ้านเลขที่นี้สวยมาก 88/8 เบอร์โทรเราอะ 061-457-888 เออมัน 8 เหมือนกันนะเท่านั้นแหละไม่มีอะไร ถึงแล้ว AT Carsale โชว์รูมมือสองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีค่ะ